คันนี้ตกแต่งแบบล้อแม็กหน้าหลังเลยคันนี้ ลูกค้าสั่ง ศูนย์โตโยต้ามา
ครับ
เราก็
แล้วล้อก็ต้องเป็นล้อเฉพาะไหมครับถึงบรรทุกได้
ทำตามสเปค ล้อต้องเป็นล้อบรรทุกเลนโซ่บรรทุก
อ่า
ตัวนี้ เขียนน้ำหนักมาตรฐานมาให้อยู่แล้ว
ผม 2.5 ตัน
ข้างละ 2 ตัน2 ตัน 2.5 ตัน
ครับ
สองข้างก็5 ตันไง
อ่า
ยางก็ XCD ตัวนี้ XCD มาดูเพลากัน เนี่ยมาดูเพลา เนี่ยเขาเรียกเพลาลอยขนาดของเพลาและลูกปืนเนี่ยมันจะใหญ่
ครับ
รถเดิมๆเนี่ยลูกปืนมันเล็ก ลูกปืนมันเป็นเพลาจมเนาะอันนี้เป็นเพลาลอยก็ เพลาลอยเนี่ยอธิบายก่อนเพลาลอยมันมาจากรถบรรทุกเล็ก เอามาใส่ในรถกระบะมันถึงบรรทุกได้เยอะนะครับอันนี้ก็ใส่โช้คไขว้ไปนะครับ เพลาลอยของเรามีเบรกมือมี ABS พร้อมนะครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย ก็เอามาใส่ก็ชุด ABS เข้ารูเดิมเลยเป็นรู ABS เฟือง ABS เสียบได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ รุ่นนี้ต้องรุ่นนี้มันอ่านที่นี่ดิมันอ่านไมค์ที่ มันอ่านที่ล้อหลังนะไม่ใช่ไปอ่านที่เกียร์เหมือนรุ่นเก่า
อ๋อ speed speed อ๋อ
คือถ้า ABS ไม่ทำงาน ไมค์ speed ไมค์ก็ไม่ขึ้น รถก็จะวิ่งไม่ออกไฟก็จะเด้ง ถึงทำสำเร็จมาแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
คือคันนี้ทำโดยที่ยังเสริมอุปกรณ์เข้าไปโดยที่ระบบเดิมๆของโตโยต้าระบบจากโรงงานนี่ยังครบสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครบสมบูรณ์เหมือนเดิมเลยไม่ได้ตัดต่อดัดแปลงอะไรมากเลยครับ
ครับ
แหนบใส่เพลาเข้าไปครับ
ครับ เท่ากับเป็นการเสริมความแข็งแรงเพื่อนำไปใช้งานได้ครบถ้วนโดยที่ไม่ได้ตัดทอน
เป็นการเสริมความแข็งแรงใช่ใช่ใช่ ใช่
ประสิทธิภาพแล้วก็ระบบของเดิมๆของรถออกไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วมีใบวิศวะรับรองให้ด้วยคือ
อ๋อมีใบวิศวะรับรองด้วย
วิศวะเนี่ยวิศวะเนี่ย
มาตรวจ
มาตรวจรถก่อนตรวจน้ำหนักรถตรวจความแข็งแรงของน้ำรถอะไรเงี้ยความแข็งแรงของแหนบอะไรเงี้ย เรามีวิศวะรับรองให้พร้อมครับพร้อมใช้งานได้เลย
อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับพี่แอร์ครับขอบคุณครับ